ประชาชนแห่เข้าชมภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพระมหาชนกรอบแรกอย่างคึกคัก ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งจัดกิจกรรมคืนความสุขให้ประชาชนในงานนิทรรศการหัตถกรรมของขวัญของที่ระลึกครั้งที่ ยี่สิบสี่ Gift Fair สองพันสิบสี่ ดอยอ่างขางมีอากาศหนาวจัดจนสามารถทำให้เห็นแม่คะนิ้งบริเวณยอดหญ้าอุตุนิยมวิทยาเตือนในช่วง สองถึงสาม วันนี้อากาศลดลง สี่ถึงหก องศา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำนะคะในช่วงเย็นๆแบบนี้กับรายการข่าวท้องถิ่นค่ะรายการที่จะนำเสนอข่าวสารในจังหวัดเชียงใหม่ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องเก้าแห่งนี้ค่ะวันนี้พบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะไปเริ่มต้นกันที่ประชาชนนะคะก็แห่เข้าชมภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพระมหาชนกซึ่งก็ฉายเป็นรอบแรกนะคะในรอบ สิบนาฬิกาของวันนี้ค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนายนาวินสินธุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานกล่าวเปิดการฉายภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพระมหาชนกให้แก่พี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยซิป้าร่วมกับองค์กรที่เกี่ยวข้องจัดฉายภาพยนตร์ให้กับประชาชนได้ชมฟรีสองรอบในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนและวันที่ หก ธันวาคมโดยแบ่งเป็นสองรอบได้แก่รอบ สิบนาฬิกาและรอบ สิบห้านาฬิกา พระมหาชนกเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพิมพ์บทพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกในรูปแบบของการ์ตูนซึ่งมีคุณชายราชวัฒน์เป็นผู้วาดภาพการ์ตูนในรูปแบบหนังสือจะแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงมีความตั้งพระราชหฤทัยที่จะดัดแปลงพระมหาชนกชาดกให้เป็นพระมหาชนกที่ทันสมัยและเพื่อเผยแพร่ผ่านสื่อสมัยใหม่ให้มีความเหมาะสมกับสังคมปัจจุบันสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนจึงได้เป็นผู้ริเริ่มในการจัดทำภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพระมหาชนกขึ้นค่ะ
พึงรู้ผลแห่งความเกียจคร้าน
จริงอย่างที่พระมหาสัตว์ท่านนี้เอ่ย
ค่ะภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพระมหาชนกสำหรับในวันนี้นะคะก็จะเข้าฉายในรอบอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือรอบ สิบห้านาฬิกาแล้วก็วันที่ หก ธันวาคมในรอบ สิบนาฬิกาและ สิบห้านาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะไปต่อกันที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งค่ะจัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนนะคะในงานนิทรรศการหัตถกรรมของขวัญของที่ระลึกครั้งที่ ยี่สิบสี่ Gift Fair สองพันสิบสี่ ค่ะ วันนี้ที่บริเวณหน้าศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวต้อนรับอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีเปิดงานนิทรรศการหัตถกรรมของขวัญของที่ระลึกครั้งที่ ยี่สิบสี่ Gift Fair สองพันสิบสี่ โดยได้รับเกียรติจากนายอาทิตย์วุฒิคโรอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเป็นประธานเปิดงาน งานนิทรรศการหัตถกรรมของขวัญของที่ระลึกครั้งที่ ยี่สิบสี่ Gift Fair สองพันสิบสี่ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาผู้ประกอบการและการพัฒนาด้านการตลาดตลอดจนเผยแพร่งานหัตถกรรมและอุตสาหกรรมในครอบครัวของผู้ประกอบการให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของตกแต่งของที่ระลึกจากผู้ผลิตและผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมรวมถึงวิสาหกิจชุมชนเช่นกระดาษสาของตกแต่งบ้านเครื่องประดับเซรามิกผลิตภัณฑ์จากผ้าสินค้าอุปโภคบริโภคอีกมากมายจำนวนกว่า สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บูธค่ะการจัดนิทรรศการทางวิชาการเพื่อเผยแพร่การบริการต่างๆของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเช่นนิทรรศการการเตรียมความพร้อมสู่ดิจิทัล เอส เอ็ม อี เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของผู้ประกอบการในโอกาสนี้นะคะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ยังได้เดินชมบูธจำหน่ายสินค้าภายในงานด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ยกขบวนสินค้ามาลดกระหน่ำให้กับประชาชนในเขตภาคเหนือ งานดังกล่าวจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจทางด้านสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าเซรามิกรวมไปถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนะคะก็สามารถไปเที่ยวงานได้นะคะซึ่งงานเริ่มตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ที่บริเวณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปต่อกันที่หลังจากที่เราได้มีการนำเสนอข่าวในหลายๆพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะมีอากาศที่เย็นลงอย่างต่อเนื่องล่าสุดที่บริเวณดอยอ่างขางค่ะก็มีอากาศที่หนาวจัดจนนักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นเหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งบริเวณยอดหญ้าได้นะคะล่าสุดศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือค่ะก็ออกมาเตือนในช่วง สองสาม วันนี้นะคะจะมีอากาศที่เย็นลงอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสเลยทีเดียวค่ะ เช้าวันนี้สภาพอากาศภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางค่อนข้างเย็นจัด อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ สาม องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดหญ้าลดต่ำลงถึงลบ ศูนย์จุดสี่ องศาเซลเซียส จนเกิดเกล็ดน้ำค้างเล็กๆ หรือที่เรียกกันว่าแม่คะนิ้ง สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติค่ะในช่วงฤดูหนาวนี้ในช่วงเช้าของวันนี้สภาพอากาศบนดอยค่อนข้างอุ่นเล็กน้อย แต่ยังค่อนข้างหนาวนะคะทำให้อุณหภูมิพื้นราบบริเวณที่ทำการสูงขึ้นเฉลี่ย สิบห้า องศาเซลเซียส จุดชมวิวกิ่วแม่ปานค่ะวัดได้ เก้า องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยอินทนนท์นะคะ หก องศาเซลเซียส อากาศเปิดและไม่มีเหมยขาบค่ะ ด้านพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะคะ รายงานว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้เกิดหมอกหนาในพื้นที่ นักท่องเที่ยวและประชาชนที่สัญจรไปตามเส้นทางท่องเที่ยวต่างๆ ต้องระมัดระวังในการเดินทางเป็นพิเศษนะคะโดยในวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส และมีลมแรงค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในการสัญจรไปมาเนื่องจากมีหมอกลงปกคลุมอย่างหนาแน่นนะคะ รวมไปถึงต้องเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจรวมไปถึงพยากรณ์อากาศที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจของจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะและหากคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการติดตามรับชม สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ